คลิปนี้เรามาดูหม้อข้าวนะครับ เวลาที่เราเสียบปลั๊กแล้วไฟมันไม่เข้านะครับ ก็หลักๆแล้วให้เรามาดูตัวนี้นะครับฟิวส์ เทอร์โมฟิวส์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้มันจะมันจะชอบเสียนะครับ อันนี้ผมจะใช้ไขควงเช็คไฟนะครับ เช็ค อันนี้คือไฟมาอยู่นะครับ สีสีแดงเนี่ยคือไฟมา ไฟมาจากปลั๊กไฟมาอยู่ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ไฟมันไม่เข้าแล้วนะครับเนี่ยไฟไม่เข้าแล้ว สีแดงไม่ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือไฟมาถึงถึงแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มาไม่ถึงนะครับ ก็คือว่าตรงนี้มันขาดนะครับ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินเรา เรายังไม่มีของก็ให้เราต่อตรงเลยก็ได้ ต่อตรงเสร็จแล้วหุงข้าวเสร็จแล้ว เราก็ค่อยไปซื้อก็ได้นะครับ สามารถต่อตรงใช้งานก่อนชั่วคราวได้นะครับ นี้ เทอร์โมฟิวส์มันขาดนะครับ มันขาดไปแล้วนะ วิธี เปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับเทอร์โมฟิวส์เนี่ยเปลี่ยนง่าย มันมีเราถ้ามีน็อตเราก็ขันน็อตออกนะครับ ตัวนี้มันมีน็อตอยู่ แต่อันนี้ผมไม่ได้ขันนะครับ ผมตัดออกเลย เดี๋ยวผมจะปัดกรีเข้าไปนะครับ นี่ของใหม่ มันขนาด สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์ เราปัดกรีตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ท่อ นี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ถ้าเราไม่มีไม่มีเครื่องบัดกรี เราก็พันพันเอาก็ได้นะครับ ใช้พันเสร็จแล้วก็เอาครีม หนีบให้แน่นนะครับ พันเอาก็ได้ แต่แต่แต่ถ้าเราเกิดว่าเรามี ที่บัดกรีเราก็บัดกรีเอา มันจะได้แน่นๆ เวลาที่เรา ใช้งานหม้อหุงข้าว แล้วมีปัญหา หม้อหุงข้าวไม่ทำงานนะครับ ให้เรามาดูฟิวส์ตัวนี้ก่อน ส่วนใหญ่แล้วฟิวส์มันจะขาดนะครับ ถ้าฟิวส์ขาดก็เปลี่ยนฟิวส์ นะครับ เช็คฟิวส์ก่อน เปลี่ยนฟิวส์เสร็จแล้ว ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ค่อยดูอย่างอื่นนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา ประกอบเสร็จแล้วแล้วก็ลองเทสโดยการหุงข้าวดูนะครับ ว่ามัน หุงข้าวได้ไหมนะครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ รอสักพักหนึ่งดูว่ามันร้อนไหม เริ่มร้อนโอ้โหร้อนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะครับ ร้อนมือแล้ว เดี๋ยวเราก็ลองเอาไปหุงข้าวเทสดูสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าหุงข้าวเสร็จแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่านส่งงานได้นะครับ นี่ เรียบร้อย ข้าวสวยเลย